ฟรีไฟหนังสั้นฉบับสมจริงตอน ชีวิตคนจนให้เสียงภาษาไทยโดยพี่เพิ่มสุดหล่อ ผมเกิดมาจน ต้นทุนชีวิตต่ำ ไม่มีบ้าน ไม่มีรถหรูๆ ไม่มีเงินซื้อของดีๆมากิน ก็ผมมันจนไง แต่ผมก็ยังมีคนที่รักผม แม้ว่าผมไม่มีอะไรเลยก็ตาม เธอชื่อโมโค ผมก็แค่อยากดูแลเธอให้ดีที่สุด เธอคิดถูกแล้วใช่ไหมที่เลือกผม เฮ้ยปะเธอกลับบ้านกัน วันนี้กินมาม่ารสอะไรดีอ่ะ
รสอะไรก็ได้ตามใจเธอเลย
โอเค งั้นเอารถบังคับละกัน เมื่อกี้ชนอะไรวะ
Nope.
เอ็งมีปัญญาซ่อมรถข้าไหม
Huh?
เอ็งมีไหมฮะ
Oh no!
โอ้ย เดี๋ยวก่อนนะครับ คุณมาชนผมก่อนนะ และผมก็บาดเจ็บด้วย เอ็งจอดรถขวางทางทำไมล่ะ มีปัญญาซ่อมรถข้าไหม
Wow!
ผมคงจะไม่มีเงินจ่ายค่าเสียหายหรอกครับ
Okay.
ไอ้กระจอก ไอ้จน ไม่มีปัญญา น้องสาว พี่ขอเตือนนะ อยู่กับไอ้เนี่ยไม่มีอนาคตหรอก มันจนเกินไป โอ้โห พูดแทงใจจัง หรือบางทีเราก็ไม่ควรมีแฟน ทำไมมันรู้สึกผิดในใจได้ขนาดนี้ เขาขอโทษนะตัวเอง ที่พามาลำบากอ่ะ เองไม่มีปัญญา ก็ไม่ต้องจ่ายเพราะพี่รวย ไปละ ไปจีบน้ำขิงก่อน เหมือนเสียงจะไม่มีละโอ้ย
ตัวเองไม่ต้องไปคิดมากนะไอเสียงแหบนั่นน่ะมันนิสัยไม่ดี ถึงเธอจะไม่มีอะไรอ่ะแต่เธอก็เป็นคนดีนะ
Okay.
ไม่เป็นไรหรอกเธอ ไอ้ก๊อตจิมันก็พูดถูกแหละ ที่เรามันจน แต่สิ่งหนึ่งที่เขาพูดผิดอ่ะ มันบอกว่าชาติเนี่ยเราจะไม่มีวันรวย
Oh no!
เดี๋ยวเขาจะพิสูจน์ให้ดู ถ้าเขาไม่ยอมแพ้อ่ะเขาก็สามารถรวยได้ แต่ก่อนอื่นเขาไปซื้อรถใหม่ก่อนนะ
เฮ้ยเธอเอาเงินมาจากไหนอะ
รถจักรยาน ตัวเองเดินกลับดีๆนะ มันปั่นได้คนเดียวอ่ะ ไปละจุ๊บๆสวัสดีครับ ผมมาสมัครงานเป็นคนส่งพิซซ่า มาเลยสุดหล่อขาดคนส่งพอดี ผมขอส่งวันร้อยถาดนะ โอ้โห ได้เลย แต่วันนี้เพิ่งขายได้สองถาดเอง การที่เองจะรวยเองต้องทำงานหลายอย่าง เองจะทำงานอย่างเดียวไม่ได้หรอก พี่แนะนำให้เองหางานเสริมทำนะ
Okay.
โอเคครับพี่ชาย ขอบคุณที่แนะนำผมนะ มาแล้วลุง ใครสั่งพิซซ่ารอแป๊บนะครับพี่มันเป็นเด็กแว้นเก่าอยู่แล้วยาอูโอ้โหโคตรแว้น
Nope.
แว้นจริงแว้นจริง รอแป๊บนึงนะครับอืมแบบนี้รวยตาย แบบนี้รวยตายยาฮูมาแล้ว โอ้โห บันไดเหรอ บันไดแล้วยังไง ยกล้อกันไปเลยอืมเฮ้ย เร็วๆเดี๋ยวลูกค้ารอนาน เอ้ย มาแล้วครับผมโอ้ยนั่นไงลูกค้าเรา เฮ้ย โอ้ย ขอโทษที เอ้า ลูกค้า เออพิซซ่าที่สั่งได้แล้วครับผม ผมว่าผมสั่งราบน้ำตกนะ เอ้า เจ้าของร้านบอกว่าคุณสั่งพิซซ่านะ
Oh no!
ขอโทษทีผมหยอกเล่นน่ะ หน้าแบบผมนี่แหละกินพิซซ่า โอ้โหอามันกันได้ จ่ายตังค์ด้วยครับ จากวันนั้นผมก็เริ่มหางานทำ
Okay.
ไม่ว่าจะเป็นการซ่อมหลังคา เฮ้ย ยิ่งสูงยิ่งเสียว โอ้ my god จะล่วงหรือเปล่าวะ เฮ้ย ลื่น ซ่อมไฟ อืม ไฟจะดูดผมตายหรือเปล่า ดูดีหน่อยละกัน ซ่อมรถ เอ้ย น็อตตัวนี้มันไปไหนวะ เอ้ย ใส่ใส่เข้าไป น่าจะเสร็จแล้วล่ะ
Oh no!
มา ลองขับกันดู
Run.
เราจะมาหัดให้ไปแล้ว ช่างภาพ โอ้ขาวขาวดีอืมนี่แหละใช่เลย อืม แต่เหมือนว่าผมจะใช้กล้องผิดตัวนะ สวยครับสวย แจมแจมโบ๊ะขาวเนียนเต้นต่อไปน้องเต้นต่อไป พี่ชอบพี่ชอบเต้นต่อไป อ่ะเฮ้ย ศิลปินอิสระ ใจ ของฉัน ใจ ไม่ว่านานเท่าไร ไม่เปลี่ยนไป ฉันรักเธอ นั่นแหละฮะท่านผู้ชม การที่เราจะรวยเร็วเราจะทำงานอย่างเดียวไม่ได้ และในตอนนี้ผมก็มีทุกสิ่งที่ผมต้องการ ผมพยายามเก็บเงินไม่ฟุ่มเฟือย และสร้างอนาคตที่ดีให้กับตัวเองและน้องโมโค่ของผม อุปสรรคที่เข้ามาจะทำให้เราเติบโต จงเชื่อว่าตัวเองทำได้ และวันนั้นก็จะมาถึงเรานะครับ โอ้โห รถใครวะสวยมาก อยากได้จังเลย
Nope.
หลบหน่อยครับผมจะเอารถไปจอด ฮะเสียงใครวะคุณคุณ ผมคือคนจนคนนั้นเอง คนที่คุณดูถูกและเหยียดหยาม บอกว่าผมไม่มีปัญญา แต่ผมก็พิสูจน์ให้คุณเห็นแล้วว่าผมไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตายังไงล่ะ เองทำได้ยังไง โอ้ยก็จีไม่มีปัญญา ก็อย่างที่ผมบอกไปครับผมไม่ยอมแพ้และผมจะทำมันจนกว่าจะสำเร็จ พี่กอจิ เราเลิกกันเถอะ เธอมันห่วยแตกสิ้นดี โอ้ไม่ กอจิอยากตาย แล้วเจอกันไอ้กอจิ